เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทางศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเสิงสางนะคะ เจริญผลจังหวัดนครราชสีมา ก็ได้จัดกิจกรรมงานบุญในพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อบำรุงศูนย์ปฏิบัติธรรม เนื่องวันเนื่องในวันแห่งความรัก พระพุทธศาสนา สำหรับประธานเอกพิเศษสุดในการทอดผ้าป่าสามัคคีคือกัลยาณมิตรปราณีมุสซิโฮนะคะ แล้วก็ครอบครัว จากประเทศออสเตรเลียค่ะ พร้อมทั้งพุทธศาสนิกชนชาวเสิงสางต่างรวมใจมาร่วมสร้างบุญในครั้งนี้ โดยมีผู้แทนท่านประธานเอกพร้อมด้วยคณะเจ้าภาพผู้มีบุญได้อัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีด้วยบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญ ทุกท่านนะคะมีความตั้งใจในการมาร่วมสนับสนุนงานพระพุทธศาสนา ด้วยใจที่เต็มเปี่ยมในพระพุทธศาสนา เป็นภาพแห่งความปลื้มปิติ แห่งการสร้างความดีร่วมกัน ซึ่งแต่ละท่านนะคะก็ได้ทุ่มเทเสียสละทรัพย์ที่หามาได้ยากยิ่งนำไปฝากฝังไว้ในพระพุทธศาสนา เพราะเชื่อในบุญกุศลนะคะจึงได้นำทรัพย์มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อตนเอง แล้วก็ให้เกาะเกี่ยวอยู่ในบุญอย่างต่อเนื่อง และก่อนที่จะประกอบพิธีทอดผ้าป่าทุกท่านได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใสหยุดนิ่ง จากนั้นท่านเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายต่างๆตามลำดับ ส่วนคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า และโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวให้โอวาทเพื่อเป็นข้อคิดเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านในการดำเนินชีวิตด้วยค่ะ